เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านี่มาแรงจริงนะครับ อย่างเมื่อวันก่อนเรารายงานข่าวไปเนี่ยในส่วนของรถจักรยานยนต์ยอดขายลดลง แต่ว่าถ้าเป็นส่วนของจักรยานยนต์ไฟฟ้ายอดขายเพิ่มนะฮะทางสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยเขาร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ค่ะ
แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชา เขาก็จัดการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคตครับแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนทางด้านการพัฒนาบุคลากร เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าสมัยใหม่ ติดตามจากรายงานครับ
ข้อมูลจากกรมขนส่งทางบกและของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยพบว่าณเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยมีจำนวนยานยนต์ไฟฟ้าจดทะเบียนสะสมทุกประเภทกว่า ห้าหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสอง คัน แบ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากว่า สามหมื่นสองพัน คัน รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ากว่า สองหมื่นสามพัน คัน และยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถโดยสารรถสามล้ออื่นๆอีกกว่า สามพัน คัน ซึ่งเป็นผลจากนโยบายรัฐบาลในการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อรองรับกับกระแสโลกที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ล่าสุดสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยร่วมกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จัดการแข่งขันรถยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อธุรกิจแห่งอนาคตที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาจังหวัดชลบุรีระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีหน่วยงานพันธมิตรเข้าร่วมอาทิ บี เอ็ม ดับเบิลยู มอเตอร์ราประเทศไทยบริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติ บริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัด บริษัทไฟฟ้าอุตสาหกรรมจำกัด การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัด บริษัททูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รวมถึงกรมการขนส่งทางบกสนับสนุนให้ข้อมูลกับทีมผู้เข้าแข่งขันด้านการรับรองแบบและการจดทะเบียนรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าดัดแปลงเพื่อให้ครอบคลุมมาตรฐานความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้า โดยมีผู้เข้าแข่งขันรวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด ทีม แบ่งเป็นประเภทสถาบันการศึกษา สี่สิบแปด ทีม และประเภทบุคคลทั่วไป เก้า ทีม ซึ่งนอกจากรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศแล้ว ยังมีรางวัลนวัตกรรมสำหรับทีมที่พัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเป็นการเฉพาะ และสามารถพัฒนาต่อยอดเชิงพาณิชย์ได้ เช่นแบตเตอรี่ขับเคลื่อนแบบถอดสลับได้ มอเตอร์ขับเคลื่อนระบบควบคุม รวมถึงเครื่องอัดประจุและตัวถัง
เราส่งเสริมให้เกิดการใช้พลังงานสะอาด และตัวจักรยานยนต์ไฟฟ้าก็เป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ และก็จับต้องได้ในภาคประชาชน เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ไม่สูงจนเกินไป และเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับภาคประชาชนได้มีโอกาสได้ใช้งานด้วย ในขณะเดียวกันโครงการนี้ก็เป็นการสร้างนักศึกษา สร้างนิสิตนักศึกษาและประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ทางด้านนี้ แล้วก็ได้ปรับปรุงเพื่อจะให้เกิดการใช้งานจริงๆจากจักรยานยนต์เดิม ซึ่งใช้น้ำมันอยู่แล้ว เข้าสู่จักรยานยนต์ใหม่ ซึ่งเป็นระบบไฟฟ้าก็คือยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะไปผนวกกันและเสริมซึ่งกันและกันในส่วนของความเป็นกลางทางคาร์บอนของประเทศด้วยค่ะ
การแข่งขันมีการเก็บคะแนนเป็นระบบ checkpoint ต่างๆ เพื่อให้แต่ละทีมนำส่งรายงานการออกแบบ รายงานการทดสอบด้านเทคนิค เพื่อเก็บคะแนนก่อน ได้แก่สถานีทดสอบอัตราเร่ง และวัดอัตราสิ้นเปลืองพลังงาน สถานีทดสอบขึ้นทางลาดชัน และวัดอัตราสิ้นเปลืองพลังงาน และสถานีทดสอบระยะการเบรก ส่วนการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม เป็นการทดสอบวิ่งรอบสนามแข่งขันรอบใหญ่ ระยะทาง สองจุดสี่ กิโลเมตร วิ่งทดสอบ ยี่สิบห้ารอบ ผ่านสถานีต่างๆ เช่น สราลม และสถานีลูกระนาด จากนั้นจึงทำการวัดค่าพลังงานที่ใช้ไป และนำคะแนนมาคำนวณร่วมกับคะแนนที่ได้จากการนำเสนอแผนงานทางธุรกิจ และต้นทุนการดัดแปลงรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อคัดเลือกหาทีมที่ได้คะแนนที่ดีที่สุด สำหรับกฟผ.ได้ส่งเสริมการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าและสถานีอัดประจุไฟฟ้ามาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ส่งเสริมระบบนิเวศและโครงสร้างพื้นฐานรองรับการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศ ดำเนินการติดฉลากเบอร์ ห้า ให้กับรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า ปัจจุบันมีผู้เข้าร่วมโครงการแล้วกว่า ยี่สิบ ราย ติดฉลากไปแล้วกว่า สามหมื่นห้าพัน ดวง นอกจากนี้ยังได้พัฒนารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าเบอร์ ห้า แบรนด์ เอ็น จี สำหรับใช้ในกิจการของกฟผ.กว่า ห้าสิบ คัน พร้อมขยายผลไปสู่การนำร่องใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารับจ้างสาธารณะรวมกว่า หนึ่งร้อย คัน พร้อมสถานีถอดสลับแบตเตอรี่กว่า สิบ สถานี ในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี และเขตบางพลัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งจะสนับสนุนการเติบโตด้านการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศ
ดูการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้เคลื่อนไหว